ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยครับผมจากการที่คาดการณ์ว่าจะไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาแต่ก็ตรวจพบว่าประเทศไทยยังปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับผม สำหรับสภาพอากาศช่วงค่ำนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกก็มีเพิ่มขึ้นมาเป็นเสี่ยงฝนตกหนักและฝนตกหนักมากแล้วนะครับและก็มีกลุ่มจังหวัดที่มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับ ซึ่งช่วงเมื่อเช้าทางภาคใต้ไม่มีเลยครับผม สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก คือประมาณ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป พบว่ามี 2 จังหวัดนะครับอยู่ทางภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผม ส่วนบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย คือมีฝนตกหนักคืออยู่ระหว่าง 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตาก ลำปางเชียงราย พะเยาน่าน พิษณุโลกเพชรบูรณ์ครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้น ก็มีมาเพิ่ม2จังหวัด 2-3 จังหวัดครับเช่นจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร นครพนม อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และจังหวัดสุรินทร์ครับผมสำหรับทางภาคอีสาน สำหรับทางภาคกลางและกรุงเทพ ตลอดทั้งปริมณฑลก็มี เข้ามาเพิ่มคือจังหวัด คือกรุงเทพมหานครนะครับ นนทบุรี ปทุมธานี จังหวัด สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง นครนายก และปราจีนบุรีครับผม ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก คือไล่มาตั้งแต่จังหวัดระนองนะครับ ระนอง พังงา ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และนราธิวาสครับผม มาดูการเกิด การวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียม ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ซึ่งพบว่าในเวลา 16 นาฬิกานั้น ประเทศไทยปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ซึ่งกระจาย ตัวเกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับผม ส่วนเวลาประมาณ 18 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็ยังกระจายตัวอยู่หนาแน่นนะครับ โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ ทางภาคเหนือครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น ตรวจพบกลุ่มเมฆฝน ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ส่วนเวลา 19 นาฬิกานั้นได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน ในจังหวัดต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับผม ในเวลา 19 นาฬิกา 1 2 3 ในเวลา 19 นาฬิกาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา ตาก ชัยภูมิ เลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี จังหวัดตราด นครศรีธรรมราช จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม มาดูลักษณะอากาศทั่วไป ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าร่องมรสุมกำลังปานกลางพาด ผ่านตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่ มีแนวลมพัดสอบ ของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันตก เฉียงใต้ได้พัดปกคลุม ภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบนประกอบกับมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ มีฝนตกหนัก บางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากในภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ราบลุ่มนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในระยะนี้นะครับผม มาดูกันพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และลำพูน พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 26-31 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบว่ามีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 28-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับภาคอีสานตอนบน ได้คาดการณ์ว่าขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับผม ส่วนจังหวัดเลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ หนองบัวลำพู คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่นะครับ ส่วนจังหวัดหนองคายและบึงกาฬคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ประมาณ 80% ของพื้นที่ครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรีครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ระหว่าง 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียส โดยมีและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ 28-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูง มากกว่า 2 เมตรนะครับ สำหรับจังหวัดทาง ภาคตะวันออก ก็กลับเข้ามาเป็นจังหวัดที่มีคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากนะครับ คือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทางสองจังหวัดนี้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร และเพิ่มความระมัดระวังในการ รักษาสมบัติไว้ด้วยนะครับผม อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลาก มาเพิ่มขึ้นก็ได้ครับผม สำหรับ2จังหวัดนี้คือจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ มาดูกันพยากรณ์อากาศทางภาคใต้บ้างครับผม สำหรับวันนี้คือวันที่ 31 กรกฎาคม ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ทั้งสองฝั่งคืออ่าวไทยและฝั่งอันดามันครับผม ขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผม มีฝนและฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ระหว่าง 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับการคาดการณ์พยากรณ์สำหรับกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 1 สิงหาคม อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ประมาณ 27 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับ ส่วนวันที่ 2 วันที่ 3 และวันที่ 4 ตลอดทั้งวันที่ 5 สิงหาคม คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิก็อยู่ระหว่างสูงสุดอยู่ประมาณ 34 องศา ต่ำสุดอยู่ประมาณ 26 องศาเซลเซียสครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครนั้น ในเวลา 16 นาฬิกาได้ขึ้นเตือนเป็นสีเหลืองนะครับ คือระวังฝนตก คือเฝ้าระวังฝนตก เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ในช่วง เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ส่วนในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาได้ขึ้น การเตือนภัยว่าเป็น ลักษณะเหตุการณ์ปกติครับผมสำหรับกรุงเทพมหานคร สำหรับกรุงเทพมหานครในช่วง ที่คาดการไว้ว่าช่วงระหว่าง 7 โมงเช้าของวันนี้จนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 1 คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครอาจจะมี ฝนฟ้าคะนองและอาจจะมีฝนตกหนักนะครับผม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และ อาจจะเกิด น้ำท่วมรอการระบายในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะช่วง สำหรับกรุงเทพมหานคร ได้คาดการณ์ว่าจะมีฝนได้คาดการณ์และพยากรณ์ว่าจะมีปริมาณฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า คือตั้งแต่วันพุธที่ 31 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 1 7 โมงเช้านะครับ 1 สิงหาคม คาดการณ์ว่าอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในเกือบทั่วทุกเขตแหละครับผม แต่โดยเฉพาะในเขตที่มีฝนตกที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากอยู่แถวเขตสาทรคลองเตย สวนหลวงพระโขนงประเวศสะพานสูงบางกะปิ ลาดกระบังมีนบุรีและหนองจอกนะครับ ส่วนเขตอื่นๆ กล่าวโดยรวมแล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ตั้งแต่หนักจนถึงปานกลางครับผม ซึ่งขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครในค่ำคืนนี้ ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังนะครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝน จากช่วงเวลาประมาณ 19 ถึง 20 นาฬิกาวันนี้นะครับ พบว่าประเทศไทยก็ยังมี กลุ่มเมฆฝน ที่ เข้าปกคลุมหนาแน่นอยู่แถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับผมในเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาส่วนกรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับแต่ก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกเล็กน้อย ในช่วง 19 ถึง 20 นาฬิกาของวันนี้ส่วนทางภาคเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมี ฝนตกหรือกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทางจังหวัดเชียงราย จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ ส่วนในเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของค่ำคืนนี้ ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่น อยู่ทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดตาก จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดระยองครับ ส่วนกลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือนั้นก็เริ่มเกาะกลุ่มหนาแน่น และเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และภาคกลางตอนล่าง และภาคเหนือตอนล่างก็ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตรครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้น มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนในเวลา 21 นาฬิกาค่อนข้างเบาบางนะครับ แต่ก็จะหนาแน่นอยู่ทาง จังหวัดนครพนม บึงกาฬ และจังหวัดหนองคายครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่น ไล่ ตั้งแต่ นครหลวงเวียงจันทร์ขึ้นไปทางเหนือนะครับผม ส่วนทางใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบาง ในเวลาประมาณ 24 นาฬิกาก็ยังมีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน ที่ปกคลุมหนาแน่นอยู่ทางภาคเหนือตอนบนอยู่นะครับผม ซึ่งอาจทำให้ทางภาคเหนือ ตอนบน และภาคเหนือตอนล่าง อาจจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับผม โดยเฉพาะจังหวัด แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัด พะเยา จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬกับหนองคายนะครับ ส่วนภาคอื่นๆมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับ แต่ทางภาคใต้นั้นไม่พบกลุ่มเมฆฝนเลยครับผมในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ สำหรับทางสปป.ลาวนั้น ช่วงเที่ยงคืนก็มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่น อยู่ทางตั้งแต่แขวงบริคำไซ ไล่ขึ้นไปจนถึงลาวเหนือนะครับผม ส่วนทางลาวตอนใต้นั้น มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับในเวลา 24 นาฬิกา สำหรับกลุ่มเมฆฝน ในเวลา 24 นาฬิกาจนถึง เวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 1 ก็มีการลักษณะคล้ายๆกับ ช่วงนี้เหมือนกันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเหมือนกันคือมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัว ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทางภาคเหนือ เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยในเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 1 สิงหาคม ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนและคาดการณ์ว่ากลุ่มเมฆฝนจะเข้าปกคลุม และตรวจพบว่ากลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวหนาแน่น ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเข้าปกคลุมทาง ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนองและจังหวัดพังงาครับผม ส่วน ทางภาคตะวันออกนั้นก็ยังมีกลุ่มเมฆฝน ที่หนาแน่นอยู่บริเวณอ่าวไทยครับผมในช่วงเวลา 6 นาฬิกา ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง ตั้งแต่ ปานกลางจนถึงหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะแถว ทางจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนครับผม สำหรับทางภาคอีสานในเวลาประมาณ 6 นาฬิกา 6 โมงเช้าพรุ่งนี้พบกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทางจังหวัดบึงกาฬกับจังหวัดหนองคายนะครับ ส่วนที่อื่นๆมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางถึงปานกลางครับผม สำหรับสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันครับผมในเวลา 6 นาฬิกาตั้งแต่แขวง คำม่วนไล่ไปจนถึง ลาวตอนเหนือนะครับผมยังมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่ซึ่งเป็นสีเขียวครับ คาดว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนัก ในบางพื้นที่นะครับ มาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้คือวันที่ 1 ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้าง จะหนาแน่น และคาดการณ์ว่าจะเข้าปกคลุม ทางทะเลฝั่งอันดามันนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับผม ซึ่ง 2-3 จังหวัดนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ของวันพรุ่งนี้ ส่วนทางภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรีระยองครับผม ส่วนทางภาคเหนือนั้นภาคเหนือตอนบนมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนัก ในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดลำพูนครับผม ส่วนทางภาคอีสานมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางถึงเล็กน้อยครับ ส่วนทางสปป.ลาวในเวลา 9 โมงเช้าพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่า จะมีฝนตกหนักอยู่แถว นครหลวงเวียงจันทร์และมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่ไล่ไปตั้งแต่แขวงขมวน แขวงบริคำไซไปจนถึงลาวตอนเหนือเหมือนเดิมครับผม สำหรับประเทศไทยในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ก็มีลักษณะ การเกิดฝนและฝนฟ้าคะนองคล้ายๆกันนะครับ คือ กลุ่มเมฆฝนก็จะเริ่มก่อตัวและก็หนาแน่นขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้า จนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของทุกๆวันครับผม สำหรับ 2 วันที่ผ่านมาก็มีลักษณะคล้ายอย่างนี้เลยครับ สภาพอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้ ก็จะพบว่าการเกิดฝนและฝนฟ้าคะนองจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 10 โมงเช้า จนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับ 18 นาฬิกาของวันนี้กับ และของวันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งอยู่ในช่วงที่คล้ายๆกันครับ คือฝนตก และอาจจะตกหนักในช่วงเวลาประมาณ 14 15 และ 16 นาฬิกาครับผม และหลังจากนั้น กลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัว และอาจจะมีฝนตกเป็นหย่อมๆครับผม มาสรุปการพยากรณ์อากาศ การพยากรณ์อากาศ ของวันที่ 31 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง <coughs> ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ครับผม ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ก็มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่เช่นกันครับผม โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ ส่วนทางภาคกลางนั้นมีฝนฟ้าคะนอง ประมาณ 60% ของพื้นที่ โดยอาจจะพบกลุ่มเมฆกลุ่มฝนอยู่ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีครับ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนตกหนักบางเขตครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่ทั้งสองฝั่งครับ คือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ส่วนฝั่ง อันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก บางแห่งในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลครับผม สำหรับการเกิดเมฆฝน และฝนตก สำหรับประเทศไทยในช่วงนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และ หย่อมความกดอากาศต่ำที่พัดลงมาพาดผ่านลงมาในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งทำให้ประเทศไทย มีฝนตกกระจายเกือบทั่วทุกภูมิภาคครับผม และอาจจะมีตกหนักบางจังหวัดนะครับ เช่นจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะตกหนักมากได้แก่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ใน2จังหวัดนี้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ และกดให้กำลังใจทีมงาน ของลุงหนวดนะครับผม สวัสดีครับ